ครับเดี๋ยวให้ชมนะฮะคณะผู้ศรัทธานะครับได้นำ โอ้นี่พุ่มกฐินหางพระป่ากฐินหาง พระป่าหางกฐินนะครับนะโอ้ยสวยงามนะครับนะ ครับผมสาธุ นี่ครับชมคณะผู้ศรัทธานะครับเนี่ยผ้าป่าหางกฐินนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ผ้าไตรบริวารนะครับ ผ้าไตรบริวาร นะครับ นำมาเวียนรอบบทตาม องค์กฐินพระราชทานไปนะครับ นะกฐินพระราชทานขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับนะ นี่ครับคณะ กฐินพระราชทานก็ แห่รอบพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ น้อมจิตน้อมใจกันนะครับนะ นำมาถวายวัดเทวประสาทนะครับ นี่ครับคณะ
ครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับ
ที่นำ
เรียนท่านประธานในพิธี
กฐินพระราชทาน
ท่านผู้เกียรติครับ
จาก
ทางคณะเจ้าภาพ
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมานะครับนะ
เจ้า อาวาส
นี่ก็คือ
ฝากมา
ดร.
แจ้งให้ท่านทราบว่า
ชลิดาอานันตลัมพรนะครับ
สำหรับผู้ที่มากับขบวนนะครับ
ที่คุยกับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตะพานหินอยู่นั่น
และแขกท่านผู้มีเกียรติเนี่ย ขอเชิญรับประทานอาหารก่อนเลยนะครับ พิธีจะเริ่มตอนบ่ายโมง
คุณสมบัติอนันตลัมพรนะครับ
ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกานะครับ
ประธานบริษัทอินเตอร์ลิงก์คอมมูนิเคชั่นจำกัดนะฮะ
ก็ขอให้ท่านใช้เวลาในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ไปรับประทานอาหารก่อนที่จัดไว้ให้นะครับเรียนเชิญนะครับโดยเฉพาะที่มากับขบวนรถและรถบัสที่มาจากกรุงเทพนะครับบางท่านยังทานข้าวเช้าไม่เต็มที่ก็รับประทานอาหารก่อน
ไปทำการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะครับที่กรุงเทพจริงๆเป็นคนที่อำเภอ
แล้วจะมาพร้อมกันสักเวลาประมาณ
ตะพานหินนี่แหละครับนะฮะอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนี่แหละครับ
12:45 นะครับ กำหนดของการถวายพระไตรพระราชทานนั้นจะเริ่มเวลา 13 นาฬิกา นะครับ
และคณะจากกรุงเทพนะ ศาลาชั้นล่างด้านล่างเลยขอเจริญพร ท่าน สมบัติอนันตวันทร ท่านดร.ชลิตาอนันตพรและคณะขอเชิญทานอาหารด้านล่างเลยศาลาด้านล่าง ลงไปศาลาด้านล่างเลยนะ ลงไปศาลาด้านล่างเลยนะ ก็มีโต๊ะละ6ท่านนะโต๊ะละ6ท่าน ถ้าท่านที่มาก็ข้างล่างเลยนะ แม้ว่าโรงทานทานได้แล้วตอนนี้เปิดบริการได้แล้วนะ
นี่ครับรถ ที่นำผ้า พระกฐินพระราชทานมานะครับ มาจากกรุงเทพเลยนะครับนะ แล้วก็มาตั้งขบวนที่สถานีรถไฟตะพานหินแล้วก็เดิน ข้ามแม่น้ำน่านมานะครับนะ เข้ามาหาวัด หลวงพ่อพระพุทธเกศมงคลนะ
สำหรับด้านเหนือนะครับนะก๋วยเตี๋ยวยังมีอยู่นะครับนะ
นี่ครับ พระอุโบสถหลวงพ่อพระพุทธเกศมงคลนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับน้องเจี๊ยบนะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับนะเจี๊ยบก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับนะโดยครอบครัวนะครับสุขประเสริฐนะครับนะ
นะฮะ
จากกรุงเทพนะครับนะ คุณแม่เนยนะฮะคุณแดงนะครับสุขประเสริฐนะครับและบริษัท
ครับนำกฐินพระราชทานมาปีนี้นะครับ ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ
จากโรงทานนะก๋วยเตี๋ยวเจี๊ยบด้านเหนือยังอยู่นะครับด้านเหนือก๋วยเตี๋ยวส่วนด้านใต้ก็
ขณะนี้กำลัง
ยัง
ร่วมรับประทานอาหารอยู่นะครับพอรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ ร่วมกันด้วยก๋วยเตี๋ยวโต๊ะที่ศาลาด้วย
ก็น่าจะมี ที่ทอดผ้าพระ
โอเคนะครับ
กฐินพระราชทานนะครับ
เข้าเลย ทางด้านนี้ก็จะเป็นนะครับโรงทานนะครับของคุณลุงภูรินาถนะครับโดยท่านประธาน
ตอนนี้ก็ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้น่าจะมาด้วยกันนะ
ยุพินสิทธิพัฒยะนะครับนะ
ผมว่า นะ มาด้วยกันนั่น
ตรงนู้นนะจะเป็นก๋วยจั๊บนะครับก็ยังอยู่นะครับและด้านนู้นนะจะเป็นโรงทานของวัดทองคูณนะครับนะ
เอาถาดนะครับนะ ก็ยังอยู่ในบรรยากาศ
วัดทองคูณนะครับ
งานทอดกฐินนะครับนะ ทอดกฐินพระราชทานนะครับ ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ
ยังอยู่นะครับ
บุญใหญ่นะครับบุญใหญ่1ปีมีครั้งหนึ่งนะครับทอดกฐินได้ครั้งเดียวต่อ1 วัดนะครับนะ1 วัดทอดได้ครั้งเดียว
ด้านโต๊ะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ทำก๋วยเตี๋ยวให้รับประทานนะครับ
เป็นสำคัญยิ่งเลยฮะปีนี้หลวง
นะครับ พอแล้ว
สมเด็จ
เดี๋ยวจะไปหาสังฆทานเยอะ
พระกนิษฐาธิราชเจ้า
ต้องขอขอบคุณทุกโรงนะครับที่มาร่วมทำบุญ
สมเด็จพระเทพ
วันนี้นะครับ
รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับมอบกฐินพระราชทาน
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลอยกระทงนะครับสืบสานประเพณีลอยกระทงวัดเทวประสาท
ให้ดร.
นะ
ชลิดา
วันที่ 5 พฤศจิกายนพ.ศ.
อนันตลัมพร
2568 นะครับ
มาทอดถวายณวัด
นะ
แห่งนี้นะครับหลวงพ่อ
วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับลอยกระทงวัดเทวปลอดภัยนะครับได้บุญได้กุศลท่านไม่ต้องนำกระทงมานะครับ
นี่หลวงพ่อพระพุทธเกศมงคลนะครับองค์สง่างามมากมากงดงามมากนะครับ ของภาคเหนือตอนล่างเลยนะครับนะองค์ใหญ่นะครับนะ บริเวณผ้าไตร บริวารนะครับ ในด้านในเขาก็เตรียมนะจะเตรียมกัน จะเตรียมพิธีทอดนะครับ ขณะนี้เวลา 12:40 น.นะครับนะ บริเวณบน ศาลานะครับวัดเทวประสาท งานกฐินใหญ่นะครับวันนี้งานกฐินพระราชทานนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาจากหลายหน่วยงานเลยนะครับนะ กระทรวงวัฒนธรรมเอ่ยก็เห็นมานะครับวันนี้นะเมื่อวานก็มาตั้งพิธีให้นะครับ โอ้เนี่ยศรัทธาผู้ทอด นะฮะทอดผ้าป่าหางกฐินนะครับโอ้ยศรัทธาญาติโยมนะฮะที่บริสุทธิ์นะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีค่ะทางท่านคณะเจ้าภาพและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยดร.ชลิดา อนันตรัมพรประธานมูลนิธิอินเตอร์ลิงค์ให้ใจวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ณ วัดเทวประสาทอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรในวันนี้ค่ะดิฉันนางสาวจันทิมาทับทองนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ สำหรับกำหนดการในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในวันนี้นะคะตั้งแต่เวลา
กระทรวงวัฒนธรรมนี่นะครับเนี่ย
12:30 น.นะคะทางท่านคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยข้าราชการและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะพร้อมกันณศาลาการประเรียนวัดเทวประสาทแห่งนี้นะคะจากนั้นในเวลา 13:15 น.ดร.
ชลิดาอนันตรัมพรประธานมูลนิธิอินเตอร์ลิงค์ให้ใจประธานในพิธีนะคะจะเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแห่งนี้นะคะณศาลาการเปรียญวัดเทวประสาทแห่งนี้นะคะเมื่อท่านประธานในพิธีมาถึงและลงจากรถนะคะพิธีกรก็จะเรียนเชิญผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านยืนขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะดนตรีจะบรรเลงเพลงมหาฤกษ์นะคะเมื่อดนตรีบรรเลงเพลงมหาฤกษ์จบสิ้นลงนะคะดร.ชลิดาอนันตรัมพรประธานในพิธีนะคะจะเดินขึ้นมาสู่บริเวณสถานที่ประกอบพิธีแห่งนี้นะคะและเข้ายืนประจำจุดเบื้องหน้าโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะหลังจากนั้นนะคะคุณโกวิทสุทธิพงศ์พิจิตรจะประกาศหมายรับสั่งสำนักพระราชวังหมายรับสั่งที่ 9338 ลงวันที่ 7 ตุลาคม 2568 นะคะหลังจากที่คุณโกวิทได้ประกาศหมายรับสั่งสำนักพระราชวังจบลงแล้วนะคะประธานในพิธีนะคะดร.ชลิดาอนันตรัมพร ก็จะถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์นะคะพร้อมกับเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพนะคะหลังจากนั้นประธานในพิธีจะอุ้มประคองผ้าไตรพระราชทานไว้แนบอกนะคะดนตรีจะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีเมื่อดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจบสิ้นลงประธานในพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์แล้วนะคะประธานในพิธีนะคะดร.ชลิดาอนันตรัมพรจะเดิน อุ้มประคองผ้าพระกฐินพระราชทานนะคะมายังพานแว่นฟ้าหน้าพระสงฆ์รูปที่สองนะคะจากนั้นนะคะก็จะวางผ้าพระกฐินพระราชทานบนพานแว่นฟ้าหน้าพระสงฆ์รูปที่สองหลังจากนั้นประธานในพิธีก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชานะคะ
อันนี้กำลังอ่าน หมายกำหนดการนะครับจากกระทรวงวัฒนธรรม อ่าน กำหนดการให้ทราบนะครับ